สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิงหางบั้งไฟทีมงานนครครั่งใหญ่นะครับผมเอาละครับหวานเจี๊ยบมื้อนี้หวานบ่ครับลูกพี่ มื้อนี้หวานเนาะ
ข้างแท้ตัวนี้ข้างแท้
นี่ครั่งแท้นะครับนครครั่งใหญ่ของแท้ครับ ของแท้ต้องมีกลุ่มนี่นะครับผม อ่ะมารอลุ้นรอเชียร์ได้คิวใดครับ
คิวเก่าครับ
ได้คิวเก่าเลขมงคลนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับอ่ะมารอลุ้นรอเชียร์ครับ
ทั้งหลัง
เอารอลุ้นรอเชียร์นะครับ คิวเก่านะครับ เหลือแต่หมานครับ นครครั่งใหญ่ครับ เป็นบั้งไฟที่เก่งนะสำหรับหลอดใดนะครับ ผมแนะนะครับอ่ะมารอลุ้นกันไปนะครับเหลือแต่หมานคือเก่านะครับ ผมนครครั่งใหญ่มาร่วมเชียร์บั้งไฟสนุกตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานนครครั่งใหญ่รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ